รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพจิตอาสาชมรมเกษียณสัมพันธ์ครั้งที่ 1/2568 หัวข้อ สูงวัย ใส่ใจสุขภาพ จัดโดยงานบริหารงานบุคคล ร่วมกับชมรมเกษียณสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มช. ในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พร ลิขิตเสถียร รองคณบดีด้านทรัพยากรมนุษย์ และวัฒนธรรมองค์กร และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง อรินทยา พรหมินธิกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กล่าวต้อนรับสมาชิกชมรม โดยมีคุณศรีจงกล สารพันธ์ ประธานชมรมเกษียณสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มช. กล่าวรายงาน เนื่องด้วยคณะแพทยศาสตร์ มช. ตั้งมา 65 ปี โดยความสำเร็จและเกียรติประวัติที่สั่งสมมาล้วนเกิดจากความทุ่มเทของบุคลากรที่มุ่งมั่นพัฒนาทั้งความรู้และความสามารถอย่างต่อเนื่อง แม้เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วบุคลากรเหล่านี้ยังคงมีบทบาทสำคัญผ่านชมรมเกษียณสัมพันธ์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือ และสนับสนุนภารกิจของคณะอย่างต่อเนื่องสะท้อนถึงความผูกพันต่อองค์กร อันเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของคณะ และเป็นแบบอย่างที่ดีของการสืบสานความร่วมมือภายในองค์กรในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเรียนและปฏิบัติการ 50 ปี คณะแพทยศาสตร์ มช. รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิมล สิริมหาราช หัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ พร้อมคณะเข้าพบ และแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่รับตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช. ในวาระบริหารพุทธศักราช 2568 ถึง 2572 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องรับรองชั้น 8 อาคารราชนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มช. รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มอบโล่แสดงความขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิเรก ผาติกุลศิลา ในโอกาสดำรงตำแหน่งครบวาระหัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 15 อาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์ มช.